ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่า เขาคิดจะบอกรักเราบ้างหรือเปล่าและเมื่อไหร่นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะวันนี้นุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3กองนะคะ ตัวเลือกเนี่ยก็คือจากของที่นุ่นขายแล้วกันเนาะ ตัวเลือกที่1นะคะเป็นครีมกันแดดนะคะกูตาวิตครีมนะคะครีมที่ปกป้องคุณจากแสงแดดนะคะแล้วก็ฟื้นฟูผิวคุณนะคะราคานะคะอยู่ที่ขวดละ390 บาทนะคะเดือนนี้มีโปรโมชั่น2ขวด500นะคะ แล้วก็กองที่2นะคะเป็นเจลนะคะ มะขามป้อมนะคะเป็นเจลเร่งผิวขาวนะคะแล้วก็ใช้ตาม จุดที่มันเป็นจักแร้นะคะขาหนีบนะคะหรือว่าใช้ทาตัวได้นะคะขนาด30 ml นะคะราคา69 บาทอันนี้คือตัวที่2นะ แล้วก็ตัวเลือกที่3นะคะเป็นหนังสือนะคะซึ่งนุ่นเขียนเองนะคะราคานะคะเล่มละ380 บาทพิเศษนะคะถ้าคุณสั่งจองวันนี้ถึงวันที่25 พฤษภาคมราคาอยู่ที่330นะคะ ให้คุณหลับตานะคะ แล้วก็คิดถึงหน้าเขานะเขาจะบอกรักเราบ้างหรือเปล่าและเมื่อไหร่แล้วค่อยๆลืมตาช้าๆนะคะ แล้วเลือก กองที่คุณนะคะมีพลังงานดึงดูดมากที่สุดนะ1 2 3ลืมตาค่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลย ก่อนอื่นนะคะนุ่นขอเช็คพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นก่อนนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์นุ่นมานะคะหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้สมัครสมาชิกนะคะดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนคิดช้าทำช้าทำอะไรช้านะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของความก้าวหน้านะคะอาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ สองดาบเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเนี่ยช้าเป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบคิดแล้วคิดอีกนะคะไม่ใช่คนคิดแล้วทำเลยอะแต่เป็นการคิดและกลั่นกรองก่อนนะคะคนคนนี้ แต่ก็เป็นคนที่มีความดื้อนะ มีความเป็นคนธาตุลมได้ด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมมีความเป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็9ไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานเก่งมากบ้างานนะคะ คนคนนี้บ้างานสุดๆเลยนะ แล้วช่วงนี้เหมือนชีวิตเขากำลังเหนื่อยกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณซิ พลังงานของคุณเป็นยังไง คุณเป็นสี่เหรียญนะ คุณเป็นคนคิดมากนะคะ ขี้กังวล กอดเก็บความรู้สึกนะคะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ เก็บอาการนะ แต่คุณเป็นคนจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนหวาน แข็งแกร่ง เป็นคนสองบุคลิกนะคะ เป็นคนที่บางครั้งก็ปรับตัวเก่งเนาะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งอยู่นะ มีอะไรที่แบบ แม้คุณจะยึดติดกับบางอย่างบางสิ่งเนี่ย แต่คุณก็ปรับตัวได้อยู่นะคะ 6ไม้เท้าเป็นคนต่อสู้ดิ้นรน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องความรู้สึกหรือเรื่องชีวิตเนี่ย คุณไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ คุณจะสู้สุดใจนะคะ สู้จนกว่าจะชนะ สู้จนกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ พลังงานที่นุ่นได้รับนะคะ มีพลังงานของพลังงานธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ไม่ใช่อะไรนะคะ นึกคำพูดไม่ออก ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุไฟ ธาตุดินก็จะมีอะไรอ่ะ กัน ธาตุน้ำ เอาธาตุน้ำก่อน อยู่ๆก็นึกธาตุไม่ออกอ่ะ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร <laughs> อยู่ๆก็นึกธาตุไม่ออกซะอย่างนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะแบบ มีคนเป็นคนที่สองบุคลิกเนาะ บางครั้งดูนิ่งเงียบ บางครั้งดูร้อนรน บางครั้งดูแบบ เป็นน้ำใจเย็นนะคะ มีเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาคิดจะบอกรักคุณบ้างหรือเปล่า แปดไม้เท้า เหมือนเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ 8เหรียญ มีเลข8นะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเกี่ยวข้องกับเลข8นะคะ เขาเองเนี่ยมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ โดดเด่น เป็นคนที่แบบน่าจะไปกับเขาได้อะค่ะ แต่เขาก็มีการหยุดมองนะ จริงๆที่เห็นในไพ่เนี่ยเหมือนเขาจะอยากพูด นะคะ เขาอยากพูดเขาอยากสารภาพรักกับคุณ แต่มันเหมือนแบบมีการลังเลว่าเดี๋ยวก่อน รอก่อน ค่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้ รอไปก่อนว่ามัน work ไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกนะคะ รอดูก่อนว่าคุณอ่ะ ชอบเขาหรือเปล่า หรือว่าจะไปกันได้ไหมนะคะ แล้วเหมือนมีการตอนนี้เขาดูมีความหยุดนิ่งหรือหันหลังให้นะคะ มันมีความเรื่องราวของรักสามเศร้าไหม คุณอาจจะไปศึกษาดูใจคนอื่น หรือมีคนมาจีบคุณนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของ ถ้ากลับกันเนี่ยตัวเขาเนี่ย อาจจะมีคนคุยนะคะ ของเขาอยู่นะ หรือคุณน่ะเป็นคนมั่นๆนะคะ ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยแคร์ใคร การแสดงออกของคุณเนี่ยบางทีมันทำให้เขาเสียใจก็ได้นะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนมีการหยุดนิ่งนะคะ หยุดพัฒนาหรือคุยกันน้อยมากอะค่ะ เพราะเหมือนมันแบบ บางคนเนี่ยมีการเหมือนมันเป็นสิ่งที่ เป็นกรรมนะคะ ที่ต้องเจอกัน หรือบางคนเนี่ย มาชดใช้กรรมต่อกันอะเหมือนเคยทำผิดต่อกันมานะคะ บางคนจะจบความสัมพันธ์แล้วอะคุณเคยทะเลาะกับเขา อาจจะเคยทะเลาะกับเขา อาจจะเคยใช้คำพูดไม่ดีกับเขา หรือเคยทำให้เขาเสียใจ หรือเป็นคุณเองเนี่ยแหละ ที่อาจจะเคยปฏิเสธเขานะคะ เราดูซิว่าแล้วอย่างเงี้ยเขาจะสารภาพรักกับคุณไหม นานค่ะ ถ้าเขาจะพ่งพูดจริงๆอะนานนะ เขาจะคิดแล้วคิดอีกอย่างที่บอกอะมันเหมือนคนมีแผลอะค่ะ แล้วเขาก็เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ โอ้ไม่ใช่จะง่ายๆเลยนะคะ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่เนี่ย นานแบบ1นานแบบไม่มีกำหนด 2 ปี บางคนเนี่ยรอแล้วรอหลายปีเลยมากกว่า2ปีขึ้นไปอีกอะค่ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคนเนี้ย คือเหมือนเขาเคยมีความรักแล้วเขาเคยให้ความรักคุณแล้วคุณอาจจะเคยเผลอปฏิเสธเขา หรือท่าทางของคุณที่เคยหยิ่งๆใส่เขาไหมคะ หรือความรักครั้งนี้มันอาจจะมีไม่ได้มีแค่คุณ2คนอะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเด็กมาเกี่ยวข้อง หรือว่ายังมีความเป็นเด็กอยู่ หรือมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะนะคะ ภาษาศาสนาเชื้อชาติก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้ทุกคนต่างกลับมารักตัวเอง คุณกลับมารักตัวเอง เขากลับมารักตัวเองเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยมันเป็น separation มันเป็นการแยกจากนะคะ มันจะไม่ใช่การแยกจากตลอดไปนะ ตอนนี้ เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ หรือคุณยังมีความเป็นเด็กอยู่ ถ้าวันหนึ่ง นิสัยโตกว่านี้ หรือมีความคิดที่มันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ ก็อาจจะมีการได้กลับมาก็ได้นะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1เขาคิดจะบอกรักเราบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเมื่อไหร่เคยคิดค่ะ เคยอาจจะอยากจะบอกแล้ว หรือเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วถูกปฏิเสธ หรือว่าไม่ได้คำตอบนะคะ หรือว่าเขามีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่บอกดีกว่า แล้วก็นานด้วยนะ บางคนนะคะ2ปีหรือมากกว่านั้นนะที่เขาจะบอกอะค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกเจลมะขามป้อมนะคะ ครีมเร่งผิวขาวตัวนี้นะคะ นุ่นขอประชาสัมพันธ์นะคะ ใครที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนุ่นตอนนี้นะคะ นุ่นก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนะ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาถึง 31 พฤษภานะคะ ใครที่มาดวงส่วนตัวมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ ปีเสียนะ 2 รางวัลนะคะ นี่ปีเสียนะคะ ดู1ครั้งเท่ากับ1สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวนุ่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ เขาเนี่ยมีความดื้อนะ มีความเป็นเด็ก มีความเอาแต่ใจนะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ทำอะไรช้า เป็นคนที่มีตัวเลือก มีทางเลือก คิดเยอะ จินตนาการเก่งนะคะ เป็นคนที่ชีวิตวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนรอบข้างเนี่ย มันวุ่นวายไปหมดเลย เขาเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ หรือเป็นคนที่คิดเยอะ จินตนาการเยอะนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ พลังงานธาตุที่เห็นนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ พฤษภกันมังกร เอ้ยไม่ใช่สิ กุม <laughs> เมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูมาครบทุกธาตุเลยจ้ะเขานะคะเป็นคนที่แบบมีหลายธาตุอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ เดท คุณเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วก็เรามีความหวังใหม่ๆหรือกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนเพิ่งหย่าขาดจากครอบครัวบางคน เพิ่งเลิกลาจากคนรักเหมือนกำลังเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะจบจากบางสิ่งเพื่อไปเริ่มต้นกับบางสิ่งนะคะเหมือนคุณกำลังมองหาครอบครัวที่สมบูรณ์หรือบางคนเนี่ยกำลังจะจบจากสถานะความโสดไปเป็นคนมีแฟนหรือเป็นคนที่แต่งงานก็ได้นะคะเหมือนชีวิตคุณกำลังแบบอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะจบสิ่งหนึ่งไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคิดจะบอกรักคุณบ้างหรือเปล่านะคะและเมื่อไหร่ โอ้ยไพ่ร่วงนะคะเอาใบเลยนี้แล้วกัน มันมีอุปสรรคเข้ามานะคะหนึ่งดาบในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอุปสรรคเข้ามานะอุปสรรคอะไรจากคนรักเก่าของคุณหรือเปล่านะคะถ้าไม่ของคุณก็ของเขานะ มันมีปัญหาเก่าๆอะค่ะเนี่ยมันมีความเงียบนิ่งหรือคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นคนรักเก่ากันก็ได้นะคะ ปัญหาจากคนรอบข้างถ้าคุณเคยแต่งงานหรือเขาเคยแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีปัญหาจากคนรอบข้างคนรอบข้างไม่เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าการคิดหนักนะคะเป็นพันธนาการที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะตอนนี้อาจจะต้องดูใจกันไปนานๆหรือว่าให้เวลาค่ะ เป็นตัวเชื่อมนะคะความสัมพันธ์แต่มันก็จะมีการเริ่มต้นนะคะมีการคิดที่จะบอกอยู่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะเพราะว่าบอกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะสมหวังหรือเปล่านะคะ เขาเองเนี่ยมีเรื่องราวอยู่ในใจนะคะที่เก็บซ่อนไว้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าของเขาหรือว่าเครียดเรื่องคนเก่าของคุณก็ได้นะมันมีเรื่องอยู่ในใจเขานะคะ เขากลัวค่ะกลัวว่าถ้าเขาสารภาพรักคุณไปหนึ่งคุณจะปฏิเสธหรือคุณจะบอกเขาว่าเขาเป็นแค่เพื่อนนะคะหรือคนรอบข้างของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยนะเขาค่อนข้างที่จะเครียดนะคะแต่ถามว่าเขาจะบอกไหมเนี่ยมีโอกาสที่วันหนึ่งเขาจะบอกนะแต่เขาต้องชัวร์ก่อนนะคะเพราะถ้าไม่ชัวร์เขาจะไม่พูดนะ แล้วค่ะความรักครั้งนี้อาจจะต้องมีการห่างกันเกิดขึ้นก่อนด้วยนะไม่ใช่ว่ารักแล้วมันจะราบรื่นนะคะอาจจะต้องมีการหยุดความสัมพันธ์หรือห่างกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่นะคะ ดูซิว่าเมื่อไหร่ถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะบอกรักคุณนะคะ เมื่อคุณกับเขาเนี่ยห่างกันไปแล้วรอบหนึ่งแล้วกลับมาคุยกันนั่นแหละค่ะแล้วเขาจะถึงจะสารภาพรักหรือบางคนนะคะ2เดือน2ปีนะคะ จะอยู่ในช่วงประมาณนั้นนะคะซึ่งก็นานเหมือนกันนะยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าสิ Pay attention to the red flag มันจะมีสัญญาณบางอย่างเตือนคุณก่อนที่เขาจะสารภาพรักนะคะ Perfume เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นเด็กอีกครั้งหรือว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะเหมือนคิดถึงช่วงในวัยเด็กหรือช่วงในตอนที่เคยรักกันนะคะ อาจจะมีบทสนทนา มีการพูด มีการแสดงออก มีการเปิดใจคุยกัน มีการสารภาพรักนะ เขาน่าจะสารภาพรักแหละ แต่อาจจะเป็นการอย่างที่นุ่นบอกว่าอาจจะต้องห่างไปก่อนนะคะ มีช่วงที่แบบเงียบหายกันไปแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ ก็มีการเปิดโอกาสเปิดใจคุยกันนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ2เดือน2ปีนะคะ ประมาณนี้ ยังไงนุ่นก็ใจช่วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักแล้วกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะ ช่วงนี้นะคะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ นุ่นเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาแล้วกันเนาะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่3นะคะสำหรับใครที่เลือกหนังสือนะ หนังสือเล่มนี้นะคะนุ่นเปิด pre-order อยู่นะคะอยู่ที่330 บาทนะคะ จากปกติ380นะหรือใครจะอ่านเป็นอีบุ๊กก็ได้นะคะอยู่ในแมปนะ ราคา100 บาทนะคะถ้าเป็นอีบุ๊กนะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่มีหลักการในชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีหลักการในชีวิตเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะกับคนไม่สนิทแต่เขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่สมบูรณ์ perfect เป็นคนที่มีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขฐานะการเงินชื่อเสียงบางคนอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือโดดเด่นในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาเนี่ยอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าหรือคนที่คุณเคยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะคนคนนี้ค่ะมีเพื่อนเยอะนะคะมีเพื่อนไปทั่วเลยแต่เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะแล้วก็มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะธาตุที่เห็นเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันเนาะทำงานเก่งนะคะเก็บเลขผสมน้อยทำนู่นนี่นั่นทำเยอะไปหมดเลยค่ะคุณคาดหวังที่จะมี ความรักที่สมบูรณ์เป็นแฟนที่ดีมีคนรักที่ดีหรือใครบางคนเนี่ยกำลังเก็บเงินที่จะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางอยู่นะคะแต่คุณก็มีความเป็นเด็กนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคุณจะมีความเป็นเด็กนะคะเอาแต่ใจงองแงอยู่เหมือนกันนะคะคุณเป็นคนที่คิดเยอะนะคะจินตนาการเยอะบางคนเนี่ยเหมาะกับงานออกแบบศิลปะงานเขียนนะคะดีไซเนอร์นะคะหรืองานที่ใช้ความคิดจินตนาการเยอะมากนะคะบางครั้งเหมือนฟุ้งซ่านเนาะหรือบางทีคุณมีสเปคที่วางมีคนที่คุณถูกใจนะคะคุณวางแผนเกี่ยวกับความรักไว้นะคะ อาจวางเป็น step step เลยก็ได้นะพลังงานของคุณที่เห็นเนี่ยก็คือธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมนะคะกุมตุล นะคะแล้วก็มีธาตุน้ำด้วยมีนกรกฎพิจิกนะคะคุณมีทุกธาตุเลยคุณเป็นคนที่มีพลังงานหลายธาตุมากรวมอยู่ในคนคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคิดจะสารภาพรักคุณบ้างหรือเปล่านะคะและเมื่อไหร่ เขาก็ลังเลใจนะคะ2ดาบไม่แน่ใจนะคะ3ดาบความรักครั้งนี้อาจจะมีบุคคลที่3ไหมเขามีความรักอยู่แล้วหรือคุณอาจจะมีคนรักอยู่แล้วหรือความรักครั้งนี้มันมีการเสียใจมีการร้องไห้กันเกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะช้าค่ะหรือว่า สนใจเรื่องของการงานก่อนนะคะ หรือมันมีบุคคลที่3เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะอาจจะมีเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของคนเก่าๆด้วยนะคะเขาอาจจะรอคนเก่าๆหรือว่ายังไม่พร้อมเคยเสียใจจากความรักอกหักมาก็ได้มีใครเคยเดินหนีจากความสัมพันธ์เขาไปนะคะเขาก็เลยเครียดนะไม่กล้าที่จะมีความรักนะคะณตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขนะคะหรือจะให้คุณเป็นอยู่ในหมวดเพื่อนดีนะคะเขากำลังแบบ คิดว่าจะทำยังไงให้อุปสรรคในชีวิตของเขาหมดไปเขาจะน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของคนรอบข้างเรื่องของเกี่ยวกับการเงินการงานด้วยทำให้ความรักครั้งนี้เขาพูดไม่ได้นะคะเนี่ยมันอาจจะมีผู้ใหญ่ควบคุมสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้วเขาก็กำลังรอค่ะรอจังหวะรอเวลานะคะแต่เขาชอบคุณนะเอาจริงๆอ่ะคุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเขาชอบคุณแหละ แล้วคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะหรือดิวกันอยู่หรือเคยห่างกันไปแล้วกวนกลับมานะคะหรือแบบเป็นการคุยแล้วหายแล้วก็กลับมาคุยอีกนะคะ มันเป็นพันธนาการนะที่ลืมกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะคะมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะในความสัมพันธ์นะ ดูซิว่าแล้วเขาคิดจะบอกรักคุณไหมอะ โอ้โห เดทคืออะไรอะ อ๋อถ้ามันจบเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีเขาก็จะบอกรักคุณไม่ใช่ตายนะใจเย็นๆเขาก็จะมาบอกรักคุณค่ะเมื่อไหร่ เมื่อเขามีความรู้สึกว่าเขาเติบโตมากพอหรือเมื่อเขาเดินทางเนาะคนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีกรกฎก็ได้นะคะเมื่อมีการเดินทางเกิดขึ้นหรือเมื่อมันผ่านช่วงหนึ่งไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงวันเกิดของเขานะคะก็ได้ หรือแบบ มีการแยกจากกันคุณคิดจะเดินจากความสัมพันธ์นะคะหรือเขาแบบว่ารู้สึกว่าปล่อยคุณไม่ได้แล้วถ้าปล่อยคุณคุณต้องเดินจากไปแน่ๆแต่การสารภาพรักของเขาเนี่ยอาจจะมีข้อตกลงว่าคุยกันแบบไม่ให้ใครรู้ได้ไหมนะคะเป็นความลับของเราสองคนเพราะว่าอะไรเขากลัวคนอื่นนะคะมาขัดขวางความรักของคุณกับเขานะมันจะมีการบอก แน่นอนนะคะเหมือนเขาจะบอกนะเหมือนเขารอจังหวะเวลานะคะ ไม่4 เดือนก็ น่าจะอยู่ในช่วงของ4 เดือนนะไม่น่าจะเกินนั้นถ้าจะ4 ปีมันก็นานเกินไปนะคะหรือถ้าคุณรู้จักกันมานานละ2-3 ปีแล้วกำลังจะถึงปีที่4เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงของปีที่4แต่ว่าอยู่ในช่วง4 เดือนเนี่ยอาจจะมีการสารภาพรักกันนะคะแต่ว่าอาจจะแบบรู้กัน2 คนก่อนคุยกัน2 คนอะไรประมาณนี้นะคะ ดูซิไพ่นางฟ้าบอกว่าอะไร ตอนนี้ค่ะมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ รักที่มันไม่สมหวัง รักที่ไม่มีคนเห็นด้วยนะคะ มันเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าคุณรอเวลานะคะ มันเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่รีบตอนนี้คุณรอเวลาไปก่อนนะคะ คุณจะมีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน2คน ดื่มด่ำไปอยู่ในโลกของจินตนาการ2คน หรือความรักที่มันไม่สมหวังครั้งนี้ ถ้าคุณรอไปอีกหน่อยคุณจะสมหวังนะ เพราะว่าคุณมี แรงดึงดูดต่อกันและกันค่อนข้างที่จะมากนะคะ ก็ช้าหน่อยแต่ว่าสมหวังแหละเขาคิดจะบอกรักคุณบ้างหรือเปล่าและเมื่อไหร่บอกค่ะ แต่ว่าบอกรออีกสักนิดนึงนะคะ วันเกิดเขาหรือว่าภายใน4เดือนนี้นะคะ หรือใครคุยกันมานานแล้วจะเข้าปีที่4ก็อาจจะเป็นช่วงปีที่4นะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ถึงจะช้าแต่ว่ามันคุ้มค่านะคะ ที่คุณจะรอคอยยังไงนุ่นก็ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ ใครดูดวงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาถึง 31 พฤษภามีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ ปีเสียนะ อันนี้นะ 2 สิทธิ์นะคะ แล้วก็ ดู1ครั้งเท่ากับ1สิทธิ์นะคะ คุณจะดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ ก็นับเป็นตามจำนวนครั้งที่คุณมาดู ยังไงนุ่นก็ฝากด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนเป็นห่วงนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย